เยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับยอดอ่อนๆเนี่ยนะโหรับประทานกับน้ำพริกปลาทู หรือป่นอะไรเงี้ยนะฮะ อะไรต่างๆเนี่ยนะออกไป มากนะฮะก็จะอยู่ริมรั้วอย่างเดียวนะครับนี่นะดอกกระถินสีขาวสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นบ่อที่ทำมาเกิดจากการขุด หน้าดิน เพื่อที่จะเอาดินไป ใช้นะครับนี่ก็ความลึก <laughs> นี่นะครับเพื่อนนะ โอ้ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อปลานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อปลาอีกทีนะฮะ ฝักไม่หน่วยออกไป เพื่อความที่ไม่กีดขวางไม่เกะกะเยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ ของ มวลหมู่ดอกไม้นะครับ นี่ ถ้าบอกว่าผักริมนะฮะ ออกอ่อนนะแล้วก็จะมีกระทกรก นี่นะครับ เมืองไทยเรานี่นะฮะจะ ส่วนมากฝักมีหน่วยออกไป เพื่อความที่ไม่กีดขวางไม่เกะกะ นี่นะ เปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศนะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนนะ โอ้ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อปลานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อปลาอีกทีนะฮะ นี่ <laughs> นี่คือความธรรมชาติสวยงามนะแล้วก็ความสวยงามของ คนไทยเรา นี่นะสวยงามโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนี่นะฮะก็จะออกมากหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ เจ้าที่เขามาทำความสะอาดและตัดต้นที่มี มากนะครับ ริมรั้วนี่ก็จะปลูกพืชผักไว้รับประทานนะครับนี่นะฮะมีผักเลื้อย ผักยืนต้นอะไรต่างๆนะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะฝักไม่หน่วยออกไป เพื่อความที่ไม่กีดขวางไม่เกะกะ นี่นะครับเพื่อนๆนะ เรามาชื่นชมกับ ธรรมชาติกันดีกว่าการที่จะปลูกต้นไม้พืชผักต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้การที่จะปลูกต้นไม้พืชผักต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้นี่เป็นบ่อที่ทำมาเกิดจากการขุด หน้าดิน เพื่อที่จะเอาดินไป ใช้นะครับนี่ก็ความลึกนี่นะครับ ผักสีเขียวของเรานะครับเป็นผักกระถินริมรั้วนะครับที่เราทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับดูสิฮะสดใส ก็ลึกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นะเพื่อนนะ <laughs> นี่นะครับ เรามาชื่นชมนะในความงามของนะฮะ ออกอ่อนนะแล้วก็จะมีกระทกรก นี่นะครับ เมืองไทยเรานี่นะฮะจะ ส่วนมากเป็นร่มเงาเพื่อให้เป็น เขาเรียกอะไรนะฮะ มีอากาศที่บริสุทธิ์ในการ หายใจเข้าไปนะครับ นี่นะฮะจะมีความรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยนะครับนี่นะฮะ สูดอากาศให้เต็มปอดสูดอากาศให้ เข้าลึกๆนะสดชื่นจริงๆนะฮะเวลาลมมาปุ๊บเนี่ยนะมาปะทะร่างกายเราเนี่ยนะฮะโดยผ่านต้นไม้ผ่านต้นพืชพันธุ์สีเขียวการที่จะปลูกต้นไม้พืชผักต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้นะฮะ ออกอ่อนนะแล้วก็จะมีกระทกรก นี่นะครับ เมืองไทยเรานี่นะฮะจะ ส่วนมากฝักมีหน่วยออกไป เพื่อความที่ไม่กีดขวางไม่เกะกะ นี่นะ เปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศนะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยเฉพาะนะครับ ริมรั้วเนี่ยก็จะปลูกพืชผักไว้รับประทานนะครับนี่นะฮะมีผักเลื้อย ผักยืนต้นอะไรต่างๆนะครับ ของ มวลหมู่ดอกไม้นะครับ นี่ ถ้าบอกว่าผักริมเพาะในช่วงหน้าฝนนี่นะฮะก็จะออกมากหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ เจ้าที่เขามาทำความสะอาดและตัดต้นที่มี การที่จะปลูกต้นไม้พืชผักต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้นะฮะจะมีความรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยนะครับนี่นะฮะ สูดอากาศให้เต็มปอดสูดอากาศให้ เข้าลึกๆสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะยอดอ่อนๆเนี่ยนะโหรับประทานกับน้ำพริกปลาทู ละหรือป่นอะไรเงี้ยนะฮะ เยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ นี่เป็นบ่อที่ทำมาเกิดจากการ เยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ นี่เป็นบ่อที่ทำมาเกิดจากการขุด หน้าดิน เพื่อที่จะเอาดินไป ใช้นะครับนี่ก็ความลึกรั้วกินได้นะครับกินได้หมดเลยนะครับ นี่ดูด้านบนนะฮะ ดูท้องฟ้าด้วยนะฮะท้องฟ้าก็สวยงามเลยทีเดียวนะสีฟ้าคราม สดใส ในยามเช้านะครับนี่นะฮะจะมีความรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยนะครับนี่นะฮะ สูดอากาศให้เต็มปอดสูดอากาศให้ เข้าลึกๆยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะเยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ การที่จะปลูกต้นไม้พืชผักต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ไปเยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ ก็ลึกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นะเพื่อนนะ <laughs> นี่นะครับ เรามาชื่นชมนะในความงามของ นี่นะครับเพื่อนๆนะ เรามาชื่นชมกับ ธรรมชาติกันดีกว่า ดูท้องฟ้าด้วยนะฮะท้องฟ้าก็สวยงามเลยทีเดียวนะสีฟ้าคราม สดใส ในยามเช้านะครับ พอในช่วงหน้าฝนนี่นะฮะก็จะออกมากหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ เจ้าที่เขามาทำความสะอาดและตัดต้นที่มี เยอะนะครับนี่นะฮะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรา นะครับ ดีขึ้นนะครับ นะฮะ ออกอ่อนนะแล้วก็จะมีกระทกลก นี่นะครับ เมืองไทยเรานี่นะฮะจะ ส่วนมากฝักมีหน่วยออกไป เพื่อความที่ไม่กีดขวางไม่เกะกะเพราะในช่วงหน้าฝนนี่นะฮะก็จะออกมากหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ เจ้าที่เขามาทำความสะอาดและตัดต้นที่มี สวยงามเลยทีเดียวนะครับยอดอ่อนๆเนี่ยนะโหรับประทานกับน้ำพริกปลาทู หรือป่นอะไรเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ ผักสีเขียวของเรานะครับเป็นผักกระถินริมรั้วนะครับที่เราทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับดูสิฮะสดใส รั้วกินได้นะครับกินได้หมดเลยนะครับ นี่ดูด้านบนนะฮะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะ นี่นะ เปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศนะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะดูดอกก็จะออกมา นี่นะครับจะออกกันทั้งปีเลยทีเดียว โดยจะอะไรต่างๆนี่นะออกไป มากนะฮะก็จะอยู่ริมรั้วอย่างเดียวนะครับนี่นะดอกกระถินสีขาวสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะ เรามาชื่นชมกับ ธรรมชาติกันดีกว่า นะสดชื่นจริงๆนะฮะเวลาลมมาปุ๊บเนี่ยนะมาปะทะร่างกายเราเนี่ยนะฮะโดยผ่านต้นไม้ ผ่านต้นพืชพันธุ์สีเขียวเพราะในช่วงหน้าฝนนี่นะฮะก็จะออกมากหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ เจ้าที่เขามาทำความสะอาดและตัดต้นที่มี นี่นะครับเพื่อนๆนะ เรามาชื่นชมกับ ธรรมชาติกันดีกว่านี่นะฮะจะมีความรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยนะครับนี่นะฮะ สูดอากาศให้เต็มปอดสูดอากาศให้ เข้า